โอเคนะครับในตอนนี้นะมีคนดูมากผู้ติดตามไปถึง แปดสิบหกจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับผมใครที่ยังไม่กดติดตามผมก็ฝากทุกคนกดติดตามด้วยละกันนะครับผมแล้วก็แฟนเพจของ TNAKUB นะครับก็ฝากไปด้วยละกันเนี่ยโอเคทุกคนไปรับชมคลิปกันเลยนะครับผม
สวัสดีด้วยนะครับอยู่ในช่อง TNAKUB นะครับอยู่ในเกม ไลน์เรนเจอร์ นะในตอนนี้นะผมล็อกอินสามรอบก็ครบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมก็ได้กบ ultra มันหนึ่งนะแล้วก็ผลิตนะคือผมผลิตไว้แล้วนะผมก็เป็นผลิตน้ำยาขั้นสูงนะแห่งพลังขั้นสูงนะผมอ่า อ่ะผลิตเรียบร้อยอ่าโอเค แล้วผมก็จะไปรับเอ่อทางด้านของกล่องสามร้อยรูบี้นะแล้วก็หนึ่งร้อยขนนกหรือเปล่าผมจำไม่ได้ อ่ะผมรับกบม่วงก่อนนะแล้วก็ รับเอ่อทางด้านของขนนกหนึ่งร้อยนะแล้วก็สามร้อยรูบี้นะแล้วก็เอ่อเป็นจำนวนเงินนะครับผมหนึ่งล้านบาทนะแน่เป็นไงอ่าหีบหีบพิเศษนะครับผมก็อ่านี่นี่ อ่าตามที่ผมตามที่ผมบอกนะเออ อ่ะรับขนนกยี่สิบนะเกมเขาให้นะผมอ่า ตอนนี้ กล่องการันตีของผมนะอ่ะผมขอทำการรับอันนี้ก่อน คือมันจะหน่วงๆนิดนึงนะเพราะว่าไม่รู้ว่าเป็นที่เน็ตหรือว่าคนเข้าเยอะนะอ่ะ ก็คือในตอนเนี้ยกล่องการันตีของผมอ่ะ หนึ่งกล่องเนี่ยก็คือผมสุ่มไปสิบสามครั้งแล้วจากคลิปที่แล้วนะผมอ่ะมันก็เหลืออีกสองครั้งก็แปลว่าอีกสี่ร้อยรูบี้ของผมใน รอบสุดท้ายนะผมผมก็จะยัดไปที่ตู้คริสต์มาสเลยนะผมเพราะว่าอันนี้ผมขอทำการอันนี้ก่อนเลยกัน มีอยู่เก้าใบไงอยากได้อ่ะอยากได้คุณกินอ่ะ ไม่เอาคางูระก็ได้นะผมไม้ผมหน่อย อ่ะมา แต่จะให้ดีขอคุณกินได้ไหมเออคางูระก็ได้คางูระ reset skill นะผมก็ก็ใช้ได้อยู่ อ่ะมา บึ้งโอ้โหลูกเสือมือลี่ตัวประจำตู้นะผมแหม่โอเคก็อ่ะเดี๋ยวเราไปต่อที่ตู้เกียร์เลยนะครับผม คือการันตีนี่ผมผมอยากได้ฮิชิอิจิคาตะ special จากอัพมืดอะเพราะว่าผมจะเก็บรอบอสมืดนะครับผมแต่เกียร์คิดมากเนี่ยผมอยากได้รองเท้านะเออมารองเท้ากับธนูที่ผมอยากได้นะ แต่ดีๆเลยถ้าชัวร์ๆนะขอกระดิ่งเยอะๆหน่อยกระดิ่งอะ มา อ่ะ โอ้โหหน้ากากอู้ปีก อู้เออกระดิ่งนี่แหละสวย โอ้โหกระดิ่งมาอันเดียวฮัลโหล โอ้โห โอเคครับไปต่อ อีกรอบท้ายนะผมเดี๋ยวไปเจอที่กล่องการันตีนะครับผมมา รอบสุดท้าย ยังไง อ่ะ มาให้ผมหน่อยเหอะกล่องการันตีจะได้ดีๆหน่อยเออกระดิ่งนี่แหละสวย โอ้โหโอ้โห โอ้คาถาคาถา เอ็กซ์ สองว่ะอ่ะได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ โอเคครับผมก็ เดี๋ยวไปเจอที่อ่ะเดี๋ยวผมขอทำการนี่ก่อนแล้วกัน ขอกบ แปดเอ้ยมาเลยว่ะ สองตัวได้ไหมเออสองอุ้ยผมสุ่มสองตัวเอาเรื่องเอาเรื่อง โคตรสุดผมบอกเลยเออโอเคก็คือนี่กล่องการันตีผมโคตรอยากได้เอ่อทางด้านของฮิชิคาตะ special นะอัพอัพเกรดมืดนะผมเพราะว่า อ่าผมเพราะว่าผมได้ข่าวมาว่าไอ้มกราเดือนมกราหรือปลายเดือนน่ะมันจะมีเอ่อทางด้านของบอสมืดเข้ามานะผมเอออยากได้บอสมืดไงมา ฮิชิคาตะ special มาให้ผมหน่อย ถ้ามานะไอดีผมโคตรเกิดได้ทั้งปืนได้ทั้งฮิชิคาตะ special แต่คงผมผมไม่หวังว่ะ มาหน่อยกล่องกระโดดสามสี่ทีค่อยไปหนึ่ง ขอ cap ก่อนนะผมทางบ้านอ่าขอ cap ก่อน เท่าไหร่วะสามมาสามแล้ว แล้วก็ทีที่สี่ครับเปิดปึ้งเฮ้ย ฮิชิคาตะ special โอ้ย อะไรวะเฮ้ยคลิปนี้เกิดอีกแล้วโอ้ เกิดตลอดเลยเทีย โอ้โห สวยเดี๋ยวผมขอขอขอไปเช็คก่อนนะ เออ โอ้โห เอาเรื่องว่ะ โอ้โหฮิจิคาตะ special มาอยู่ในการครอบครองผมว่ะ โอ้โหเอาเรื่อง โอ้โห สวยอ่ะ เดี๋ยวผมรอรอบอสมืดนะผมจะเก็บตั๋วกาชารอเลยดีกว่าแต่ว่าคือในตอนเนี้ย <laughs> ผมโดนผมเอาตั๋วกาชาไปโละจนหมดแล้วอ่ะไปสุ่มคุณกินหมดแล้วอ่ะเอออ่ะเดี๋ยวผมขอดูกบก่อนกบอันตราก่อนนะผมว่ามีเท่าไหร่ กบอันตรามีสิบสี่หรอ ขาดอีกหกตัวก็จะทำ max ได้ตัวหนึ่งนะผมก็ อ่าอ่ะเดี๋ยวผมขอยัดกบม่วงให้กับอ่าทางด้านของผู้ซานต้าเลยนะครับผมเพราะว่า ยังไงผมก็ต้องปั้นมันอยู่แล้วเพราะมันเป็นตัว meta อันดับหนึ่งที่ใครเจอก็ต้องเป็นฝันร้ายของใครหลายๆคนนะครับผมเอออ่ะ หูก้างกระดาอู้เฮ้ยสุดท้ายหรอก็ดีนะเออแต่ผมชอบความสามารถไอ้สร้างร่างโคลนอ่ะขู่บอกเลยโคตรเฟี้ยวอ่ะเดี๋ยวไปลอง พี พี สักตาสักสามตานะเพราะผมจะทำ quest ด้วยนะผมเออ อ่ะทีมนี้อ่ะอาจจะเป็น rank กาก rank ทองแดงนะเพราะว่าไม่ได้เล่นเลยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวมาลองดูหน่อยว่าผู้ซานต้าจะฉายหรือเปล่า อ่ะทีมผมก็จะประมาณนี้นะผมผมก็เล่นตามสไตล์นะสไตล์สายฟรีนะ อ่าไปแล้วแต่มันจะบินช้านิดนึงนะเพราะว่าเกียร์ผมค่อนข้างกากเลยนะครับผมเออ เดี๋ยวผมผมรอ login แล้วเอาเกียร์หูฟังมาครอบครองนะแล้วผมก็จะใส่ให้มันนะเออเป็นไง เป็นไงอ่ะ อันนี้คือเกียร์ก็โง่นะผมเกียร์กากๆนะผม คือที่ผมวางแผนไว้คือผมจะ login เอาหูฟังนะแล้วก็ใส่ให้หูใส่หูฟังให้มันนะผมแล้วก็น่าจะเป็นรองเท้ามาที่ผมจะใส่ให้นะ เออสำหรับไอ้พูดโคนี่นะผม เออเดี๋ยวมาลองอีกตานะผมว่าจะไหวหรือเปล่า อ่ะลุย พูดโคนี่ไปคือตัวความหวังของผมเลยนะผมผมต้องไปเอ่ ถึงตำนานอย่างแน่นอนผมมั่นใจนะว่าผมจะไปถึงตำนานให้ได้นะผม แต่ก็มันก็ไม่ง่ายสำหรับผมอะผมพูดผมพูดเลย คือมันผมเป็นสายฟรีอะทั้งบ้านเออ เอาอะไรมากอะแต่ผมก็อยากไปตำนานนะเออผมอยากได้แบบว่า เออหนึ่งพัน ruby กับเขามั่งอย่างเงี้ยเอออ่ะเงินสามแล้วนะผมผมว่าทีมผมน่าต้องเล่นประมาณสักสักปีสองปีถึงจะขึ้นตำนานว่ะ <laughs> เออไอดีเนี้ยเออโอเคครับผมก็ อ่ะตาที่สามนะ เมื่อกี้จบอย่างไวเลยนะผมไม่ได้พูดเลยนะอ่ะโอ้โหแต่เขาปล่อยตัวมาไวว่ะ โอ้ย ยากว่ะเล่นยากว่ะคือตัวบินบินผมดีก็จริงนะแต่ว่าภาคพื้นผมค่อนข้างกากเลยอะ ให้บาวปลากระทงมาก็ก็ไม่ไหวว่ะดาวินชีผมก็ค่อนข้างที่จะ ก่อยนิดนึงว่ะดาวินชีว่ะ อ่ะโอเคน่าจะแพ้นั่นไงว่าแล้วโอเคไม่เป็นไรนะผมคือว่าเป็นอ่า เราจะได้ไปไปแก้จุดของของทีมเรานะผมว่า มันขาดอะไรตรงไหนนะผมเออ อ่ะ ก็คือผมอ่ะ ได้ทำการเอ่อ จะว่าจะปั้นพูดพูดโคนี่นะผมเออเป็นตัวแรกแต่ว่า ไอ้ นี่ผมเห็นเห็นที่ไรผมใจใจผมมันฟูเท่านั้นเลยว่ะ แม่ง แต่ขออย่างเดียว บอสมืดต้องมาด้วยนะเออ <laughs> ถ้าบอสไม่มาคือผมน่าต้องใส่ตัวอื่นนะแต่ว่าผมผมว่าไอเนี่ยมันเหมาะกับบอสมืดเหมือนกันนะครับผมเออ ครับผมในตอนนี้นะผมผมก็ได้แบบรีรีกระดานไอห้องทดลองนะเออคือมันเป็นมันรีดีจัดเลยผมรู้สึกว่ามันดีนะเพราะว่า มันเป็นเอ่อเพชรฟ้านะแล้วมันได้กบอันตราอีกตัวนะผมแต่ว่าตอนเนี้ยผมต้องเดิมพันว่ะ คือผมต้องเอาเอ่อทางด้านที่ผมฟาร์มมาทั้งหมดนะยัดลงไปให้หมดเลยนะผมเพื่อใส่อ่าทางด้านกบอันตรานะ อ่ะ อ่ะยัดเลยยัดให้หมดเลยนะเดี๋ยวค่อยไปฟาร์มใหม่มันเก็บใหม่ได้นะเออเก็บง่ายๆนะผมเก็บใหม่ๆเก็บใหม่ได้อยู่แล้ว แต่ว่าอันตรานี่คือเราเอามาไม่ได้แล้วถ้าเราไม่เอาตอนนี้นะ มันก็เอาได้แหละเออมันก็เอาได้แต่ว่าผม เป็นคนใจร้อนนะผมแม่เออ อ่ะ อ่ะประมาณนี้ดีไหมอ่ะอีกตัวนั่นไอ้มือรี่กากๆนะ อ่ะมีอีกไหมอ่ะไอ้นี่ผมเออผมจะเก็บไว้ทำพีร้อยนะไอ้พวกนี้นะอ่ะ มา เอาไปไอทีเดียวพอทีเดียวพอถ้าทีนี้ไม่มาเดี๋ยวผมต้องไปฟาร์มเพิ่มว่ะโอเค อ่ะมาหน่อย มาหน่อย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 โอ้โหโดนเลยโหเห็นผมดีหน่อย จี เอ็ม ก็ไม่เห็นผมดีที่สุดเลยอ่ะโอเคไม่เป็นไรนะก็ มันไม่มีอะไรย่อยแล้วว่ะแป๊บนึงนะ อ่ะย่อยให้หมดเลยนะเดี๋ยวผมค่อยฟาร์มใหม่ แต่ว่ายังน่าจะยังไม่พอว่ะคนดูก็คือเดี๋ยวผมค่อยฟาร์มใหม่ก็ได้นะเออ โอ้ยเคยตัวจุติพวกนี้ผมต้องเล่นไง ไอ้โอ้โหผมใส่เกียร์อุ้ยผมจะย่อยทำไมล่ะผมเก็บไว้เล่นก่อนนะเออ อ่ะก็ น่าจะไม่มีละไอ้พวกนี้ผมจะทำพีร้อยนะไอ้ตัวเจสสิก้านะผมผมจะทำพีร้อยก่อนนะเออ ประมาณนี้ผมเดี๋ยวค่อยไปฟาร์มแล้วก็เก็บใหม่มันไม่หายไปไหนหรอกเออ โอเคครับก็ ประมาณนี้แต่ว่า แป๊บนึงนะ เหมือนผมจะ ดูรีหน่อยก่อนผมผมได้ผมเมื่อกี้ผมสุ่มไอ้นั่นได้ไม่ใช่เหรอไอ้คะแนนกบนะอันนี้เจ็ดดาวเจ็ดดาว ห้ามีแค่นี้งอ อ่ะโอเคแค่นี้ก็แค่นี้ว่ะอะไรวะได้ร้อยแปดสิบคะแนนกบนะผมก็เป็นเอ่อเจ็ดร้อยแล้วนะเดี๋ยวผมจะแลกกบอันตรานะเพราะว่าผมแลกกบม่วงไปแล้ว อ่ะประมาณนี้ผมสำหรับเอ่อทางด้านของตู้ทดลองนะผมเออห้องทดลองรับนะ อ่ะโอเคก็เดี๋ยวผมจะไปเอ่อ อ่าดูทางด้านของเอ่อเกลียนะผมอ่ะ ดูหน่อยว่าผมได้กระดิ่งมากี่อันอ้าวโหแต่ผมเห็นแล้วผมชื่นใจว่ะได้มาหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า ผมได้กระดิ่งมาทั้งหมดเก้าอันนะครับผมหูย ผมไม่รู้ว่าเยอะเยอะกว่านี้น่าน่าจะต้องมีแหละแต่ว่าผมคิดว่าผมก็ได้เยอะแล้วนะกระดิ่งนะเออ ทุกคนได้กี่อันก็คอมเมนต์บอกกันได้นะสำหรับกระดิ่งนะโอเคทุกคนก็ ฝากกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะผมทุกคนเจอกัน